สวัสดีครับ Rousing Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว หอ OR นะครับ เป็นกิจกรรมหอ OR ซึ่ง ก็จะมี กระดูกลำตัว 4 ดาวนะครับ มี วงแหวนงูเนตรมายาดาวดึงส์นะครับ อันนี้ผมมองว่าสายควบคุมควรมีนะครับ อันนี้ เราใช้เพชร สายฟรีก็ถ้าคุณมีเพชรอยู่ 3,810 เพชรนะครับ คุณก็จะได้มา 1 วงนะครับ มี skin ต่างๆด้วยนะครับ กระดูก อันนี้กระดูกอาอิน กระดูกโม่ไปก็มีนะครับ นี่ skin เย่กวน skin เสเย่ นี่แล้วก็มี skin ตรงนี้นะครับ เลือกได้เลย โอ้มี skin ถังเฉินด้วยนะเนี่ย นี่ มี skin อันนิ่ง skin ปูพิษนะครับ อันนี้ต้องเปิด ยังต้องใช้อีก230ผมใช้ไปแล้ว 3,800 โอ้ เยอะนะเนี่ย มีหลงหลงด้วย ก็เดี๋ยวผมจะมา บอกนะครับว่าเราต้องใช้เพชรไปเท่าไหร่ นี่เพื่อจะได้วงแหวนอันนี้ เราก็มาที่ร้าน gift box นะครับ แพ็คแรกนะครับ ไอที่1เพชร เราซื้อทั้งหมดเลยนะครับ 1,500 เพชรนะครับ แล้วเราก็มาซื้อไอแพ็ค3เพชรนั่นเนี่ย770 อันนะครับ 770 เพราะว่ามันต้องใช้ 2,160 ก่อนนะครับ แต่มันจะเป็นเศษอยู่ หรือว่า คุณจะซื้อแค่760 ก็ได้ครับ ผมก็จะ เอามาแลกนะครับ ซึ่งวงแรก นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณต้องซื้อ ของต่างๆนะครับ แลกของต่างๆ ให้ใช้ไป 2,160 แต้มนะครับ ถึงจะแลกแหวนมาได้วงหนึ่ง แต่สุ่มออฟนะครับ สุ่มออฟมัน อันนี้จะเปิดหลังๆนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการแลก สุ่ม SSR แล้วก็ตั๋ว แล้วก็เศษทองไปนะครับ แล้วก็แลกแหวนได้มาอันหนึ่ง ซึ่ง ถ้าใช้ไปอีกก็จะแลกได้นะครับ นี่ อันนี้เลือกออฟได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะ เราต้องใช้ 2,590 บวกกับ 2,000 กว่า โอ้โห ประมาณ 5,000 เยอะเยอะ ก็ แหวนนี้ สำคัญนะครับสำหรับสายควบคุมผมมองว่า ช่วยให้เราไปตีบอสแรงขึ้นด้วยครับแล้วก็ เวลา PVP ก็เราใช้กับป๋อไส้ซีได้นะครับเมื่อเวลามันทำใบ ศัตรูก็จะ ได้รับ damage สูงขึ้น 25% นะครับ2 turn ก็ turn เว้น turn ถ้าเราใบ2 turn ติด ไม่ได้นะครับก็จะแค่ 25% เราต้องใบ1 turn แล้วก็เว้นอีก1 turn แล้วถ้าเราใบติดใน turn ถัดไป ใน turn ที่3นะครับมันก็จะต่อเวลา ก็เป็น2 turn เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งความสามารถของมันเหมือนกันเลยนะครับกับ เทพวาจาคล้ายๆกันเลย แต่เทพวาจา มันเพิ่ม 13.5 นะครับแต่นี่ 25 ก็ ใช้เพชรประมาณ 3,810 เพชรนะครับคุณสามารถมีวงแหวน งูเนตรดาวดึงส์ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ